สวัสดีค่ะ สาริสาออโต้คาร์ค่ะ รถถูกรถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานต้องที่สาริสาออโต้คาร์ค่ะ วันนี้สาริสาออโต้คาร์มีรถกระบะสี่ประตูมาแนะนำค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรถยนต์ Mazda BT-50 Pro สีดำปี สองพันสิบห้า Minor Change เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า คันใหญ่ ช่วงล่างเยี่ยม ภายในสวยสะอาด ใช้งานมาเพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แอร์เย็น เครื่องเสียงเพราะ พร้อมใช้งานมากค่ะ สาริสาออโต้คาร์ขอแนะนำรถยนต์ Mazda BT-50 Pro คันนี้ในราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รีบๆตัดสินใจกันนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาริสาออโต้คาร์ตามช่องทางที่ให้ไว้นี้นะคะ รถถูกรถดีมีที่นี่สาริสาออโต้คาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ